ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมมวยหูเอคนรักมวยไทยครับวันนี้ก็จะมาให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบสิงหาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ โดยผมนะครับมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับสมาชิกนะก่อนที่จะให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ครับ ก็ฝากมวยหูไว้ด้วยนะครับมวยหูเอคนรักมวยไทยครับภาคสดติดขอบเวทีทุกช่องครับ มีตัวตนจริงทำงานจริงแน่นอนนะครับนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมไม่ได้ยินเสียงระฆังผมยินดีคืนเงินครับสมาชิก ก็เพียงเดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับเดือนละเจ็ดร้อยบาทสองเดือน หนึ่งพัน บาทนะครับ วี ไอ พี ถือเครื่องเข้าเวที หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ทดลองฟังอาทิตย์ละสามร้อยบาทนะครับรายเสียงเดือนละสามร้อยบาทนะครับโทรมาสมัครกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สอง แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ หก สอง ห้า สอง แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ หรือ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง เก้า หก สอง ครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง เก้า หก สอง นะครับสมาชิก ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องทาง YouTube ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้มีหน้าที่ทำการทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ต่อไปนะครับในช่องทาง YouTube นี้นะครับช่องมวยหูเอคนรักมวยไทยครับฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็ก่อนจะให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากผู้สนับสนุนหลักครับ Tiger ยี่สิบสี่ครับ Tiger ยี่สิบสี่เว็บนี้มาตรฐานครับการเงินมั่นคงปลอดภัยถอนไวภายในห้านาทีครับการันตีโดยผมครับมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับ มีทั้งมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยทุกอย่างครับหวยบอลเกมคาสิโนไฮโลอะไรทุกอย่างมีหมด มีครบเซตในเว็บเดียวเลยเข้าไปจิ้มไปแทงกัน เว็บนี้เว็บเบอร์ต้นๆเว็บมาตรฐานนะ Tiger ยี่สิบสี่เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้หัวโพสต์นะก็หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็เข้าไปดูเอานะครับสมาชิก เบอร์เลช่องปิดเลช่องเจ็ดก็เปิดแล้วสมาชิกเปิดแล้วไปจิ้มไปแทงกันได้ มาดูคู่ที่หนึ่งครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับคู่นี้ใครแพ้ เก็บกระเป๋ากลับบ้านนะครับแดงเป็นโรเบิร์ต สอมงคลการช่างหรือเจ้าโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบานนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ พบกับเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ โรเบิร์ตนะครับ ล่าสุดต่อยไว้ ชนะคะแนนราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทองที่หมอชิดที่ช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีที่หมอชิด ส่วนเพชรศิลาหมูปิ้งเนี่ยล่าสุดต่อยไว้มีแพ้คะแนนเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเองที่ลุมพินีชนะน็อกยกสามบุเรงนองเงาะบางกะปิที่ลุมพินี แล้วก็มาแพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นบูบวาบบูบวาบเลยราคานะครับ เลทตอนนี้เปิดนะครับเลทตอนนี้เปิดไปที่โรเบิร์ตห้าสี่ เลทเปิดเป็นต่อที่โรเบิร์ตห้าสี่นะครับสมาชิก โรเบิร์ตเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอะเตะหนักต่อยแรงดักเตะดักเสียบดักแทงหลักเหลี่ยมมวยไอคิวมวยสมองมวยดีครับสมาชิกนะ ต้นๆจัดครับปลายๆก็มีฮึดนะครับมีวงในก็มีลูกขวางค้ำแทงไว้นะครับ ส่วนเพชรศิลาเป็นมวยประเภทมวยลำหนักลำโค่น ลำหักลำโค่นดีนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับเจาะยางขว้างกระจกบูดุดันนะครับการแลกกล้าชนกล้าสวนหัวจิตหัวใจดีครับสมาชิก มวยทีมงานนะครับเป็นมวยทีมงานของผมนะครับทีมงานเดียวกันนะครับกับ แชมป์ แชมป์นะครับเจ้าแชมป์เป็นเทรนเนอร์สอนอยู่แล้วก็ ไปเก็บตัวทำการฟิตซ้อมที่ค่ายหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับกับพี่เก่งมาลังวิมุตหรือว่าเสียเปียหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ ก็ไปซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับซ้อมดีซ้อมเยี่ยมครับสพิจิลาซ้อมดีมากๆครับหัวจิตหัวใจดีนะครับแล้วกระดูกดีนะครับมวยตัวนี้ต่อยแล้วสองสามร้อยครั้ง กระดูกนี่ไม่ธรรมดาตัวนี้ สำหรับเจ้าเพชรศิลานะครับภูทรนี่กระดูกไม่ต้องพูดถึงนะกระดูกแข็งโป๊กนะครับกระดูกดีมากๆครับ มวยคู่นี้เลทเปิดโรเบิร์ตห้าสี่นะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงผมยังชอบไปทางมวยทีมงานของผมนะครับชอบไปที่เจ้าเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือชื่อเดิมก็เพชรศิลาบุญลืออะไรยนต์ป๋าบุญลือมันทิน ก็เป็นอ่าป๋าที่ผมนับถืออยู่เขตชัยภูมินะครับวงการมวยชัยภูมิตอนนี้สมาชิกนะ ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมครับสำหรับเจ้าเพชรศิลานะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับหัวจิตหัวใจดี การยืนระยะนี่ผมดูมั่นคงอ่ะ ว่างวดนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับซ้อมดีมากๆสำหรับเจ้าเพชรศิลาบุญหมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือเพชรศิลาบุญลืออะไรยนต์นะครับ ออกรองไปที่เพชรศิลาบุญลืออะไรยนต์ครับลุ้นนับลุ้นนอกลุ้นเช็คบินได้ตลอดเวลาครับสมาชิก ผมว่าเพชรศิลาจะเข้ารอบมวยรอบปูนเสือครับชอบไปที่เพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยคู่แรกนะครับ คู่ที่สองครับแดงเป็นเฟสเอราวันหรือเจ้าเกษมน้อยสอเกษมศึก พบกับเจ้าสู้ศึกสอพันนุชหรือคมแก้วสิทธิ์ป้อมปืนนะครับ เมื่อคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ เฟสเอราวันล่าสุดต่อยไว้ก็มีชนะคะแนนโชคกุญชรกอสกุลเชื้อที่จังหวัดนนทบุรีชนะยกสี่ เพชรเอเลี่ยนเพชรเกษมที่ลุมพินีแล้วก็มาชนะคะแนนปฏิหารพลหลักบุญที่ลุมพินีล่าสุดสู้ศึกต่อยไว้ก็มี แพ้คะแนนจากดาววิษณุกลการที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนนรินเดชกอท่าทรายที่จังหวัดนนทบุรีแพ้นอกยกสองซื่อสัตย์แปะเมืองบุรีที่จังหวัดเชียงราย มวยคู่นี้เลทเปิดไปที่สู้ศึก สิบเอ็ดแปด เปิดน้ำมัน สิบเอ็ดแปด เนื่องจากกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยนะครับ ผ่านมวยดีมาเยอะกว่านะครับสำหรับเจ้าซื่อสู้ศึกนะครับ เพชรเอราวัณเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยสมองมวยดีเก๋าเก่าเกมนะครับหมัดศอกแรงนะครับฟอร์มสดนะครับหลังๆนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับส่วนสู้ศึกเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับหลักเหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยสมองมวยดีสินเปียเรียกอาจารย์นะสำหรับมวยตัวนี้ ประเภทหลักเหลี่ยมมวยดักเตะดักเสียบดักแทง ไอ คิว มวยใช้ได้เลยนะครับนะหัวจิตหัวใจดีนะครับนะกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดูดีกว่าเลทเปิดสู้ศึก สิบเอ็ดแปด ผมดูว่าความเก๋าความเก่าเกมนะครับประเภทขวางหน้าค้ำแทงประเภทเตะหนักต่อยแรงเนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยเจ้าสู้ศึกจะขี่หน่อยจะขี่กว่านะครับ จะขี่ขี่อยู่นะครับออกดูหน้าต่อไปที่สู้ศึกสอพันนุชนะครับประเภทหนักแรงทุกลูกครับเฟสเอราวันก็เจอของหนักของแรงก็ไม่ค่อยจะเอาเท่าไหร่ครับสมาชิกออกไปที่สู้ศึกสอพันนุชครับมวยคู่นี้ครับชอบมวยต่อนะครับคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สามครับแดงเป็นมันมีโชค ผู้หงทองหรือเจ้าวันมีโชคศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับ พบกับเจ้าสถานฟ้า เสริมพรวิวัฒน์นะครับหรือเจ้าสถานฟ้าอีมิเนนแอร์สถานฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยมวยตัวเดียวกันเก่าเก่าเกม มวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะ ล่าสุดวันมีโชคต่อยไว้ก็มีแพ้คะแนนกล้องศึกศิษย์สวัสดิ์เสียที่ลุมพินีชนะคะแนนซื่อสัตย์แป๊ะมนบุรีที่ลุมพินีแพ้ลองยกสามเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีที่ลุมพินี ล่าสุดสถานฟ้าต่อยไว้ก็มีแพ้คะแนนเพชรละพาสอโสพิที่ช่องเจ็ดสีแพ้คะแนนเอกลักษณ์สอสมานกาเมนที่ลุมพินีแพ้คะแนนจากดาววิษณุกลการที่ ช่องเจ็ดสี เลทคู่นี้เปิดไปที่ใครต่อรอง เลทเปิดใครต่อรองวันมีโชคเป็นมวยเข่าเตะต่อยขวางหน้าค้ำแทงเดินเตะเดินต่อยเดินปั้มรัดฟัดตีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ส่วน สถานฟ้าเป็นมวยประเภทเก๋าเก่าเกมประเภทเตะหนักต่อยแรงฝีมือมวยเหลี่ยมเชิงมวยดีศอกคมอาวุธหลากหลายครับสมาชิก เป็นมวยเก่าชกมานานแล้วนะครับนะชกมานานแล้ว สามสิบกว่าแล้วนะครับนะวันนี้ผมดูเขาจัดนะครับ จัดมาเนี่ยผมดูเลทเปิดใครต่อรองจัดมาเนี่ยหน้าเสือตัวเงินสถานฟ้านี่หน้าเสือลึกลับนะสมาชิกนะแล้วเข้าเวทีไม่ได้ด้วยผมบอกไว้ก่อนสมาชิกเป็นมวยที่กรรมการชอบมากๆสำหรับเจ้าสถานฟ้า ไม่รู้นะชกเมื่อไรกรรมการชอบมากๆเลยสำหรับสถานฟ้าแต่อันนี้มองการยืนระยะมันมีโชคต้องดีกว่าแต่ว่า ทำนิดทำหน่อยครับทำนิดทำหน่อยกรรมการเห็นครับสถานฟ้าอิมิเนนแอร์สถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ ทำนิดทำหน่อยเห็นทำนิดทำหน่อยเห็นครับเตะห้าทีสถานฟ้าเตะดอกหนึ่งคืน ราคามาสถานฟ้าแน่นอนสมาชิกจำคำผมไว้ออกไปที่สถานฟ้ามวยเก่าแล้วเดี๋ยวก็ได้แฝนนวมแล้ว ออกไปที่สถานฟ้าเลยเล่นไปเลยครับสมาชิก มีดีให้เล่นแน่นอน ออกไปที่สถานฟ้ามวยคู่นี้สมาชิกสมัครกันมาเลยครับโทรมาสมัครผมเลย หรือไปทิมไปแทงรอครับติดต่อรอไปทิมไปแทงรอเลยที่สถานฟ้าเว็บ Tiger ยี่สิบสี่โทรมาสมัครครับเพราะอะไรเพราะอะไรผมให้เล่นสถานฟ้าโทรมาเลยโทรมาเลยสมัครกันมาเลยอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้โทรมาฟังโทรมาสมัครกันเลยนะครับจะมีของดีๆให้เล่นครับสมาชิก ออกไปที่สถานฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือสถานฟ้า เอ่อ เสริมพรวิวัฒน์นะฮะคู่ที่สี่ครับคู่เอกของรายการครับรณชัยตอรามอินทรานะครับพบกับชัยล่าพอหลักบุญนะครับ คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ รณชัยล่าสุดต่อยไว้ชนะคะแนนเพชรลุ่มมะขามหวานที่ลุมพินี แพ้คะแนนชายล่าพอหลักบุญที่ลุมพินีชนะคะแนนคมเพชรศิลวัฒน์เสือที่ช่องเจ็ดสี ส่วนน้ำเงินเป็นชายล่าพอหลักบุญนะครับล่าสุดต่อยไว้ชนะคะแนนเทพทักษิณสอสอนสิงห์ที่ราชดำเนินชนะคะแนนรณชัยตราวินทาที่ลุมพินี ชนะคะแนนเพชรสมานสอสมานกาเมนที่ลุมพินี รณชัยครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับเดินเตะเดินต่อยเดินปั้มรัดฟัดตีเดิมๆเป็นมวยเข่าในดีนะครับเดินแทงเดินเสียบเดินขวางหน้าค้ำแทงประเภทหน้าเสือตัวเงิน อ่าอ่าอยู่ในข่ายเดี๋ยวนี้เครือข่ายทีมงานคนจัดนะครับสมาชิกส่วนชายล่าเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมมวยไอคิวมวยสมองมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงไล่ข้อไล่แขนเก่ง วงในมีลูกข้อแขนนี่แข็งแรงดีเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงสำหรับชายล่านะครับสมาชิก อาวุธหนักแรงจริงๆนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายของชายล่านะครับสมาชิกนะ มวยคู่นี้ทีมงานคนจัดนี่อยู่ที่รณชัยอ่ะ มวยเคยใช้บริการกันมาแล้วครั้งหนึ่งวันนั้นก็สี่ยกอ่ะสี่ยกผมดูรณชัยไม่เสียเปรียบแต่ว่า บรรยากาศเนี่ยวันนั้นเนี่ยบรรยากาศวันนั้นเนี่ยเขาเล่นเจ้าชายล่ากันหน้าเดียวเลยบรรยากาศนั้นรณชัยทำไม่มาเนี่ยยกห้าเนี่ยมันจะรณชัยนี่ เดินบทเดินเบียดเดินแท้นะครับนะแต่ว่าไปพลาดนะครับจะหักเขาล้มนะครับแต่ตัวเองขาอ่อนล้มไปเองนะครับ ตัวเองขาอ่อนล้มไปเองสมาชิก ก็วันนั้นไปแพ้ขาดยกห้านะครับสี่ยกนี่สูสีคู่ขี้เลยผมดูรณชัยดูดีกว่าด้วยแต่ แต่บรรยากาศหน้าเสือตัวเงินเนี่ยวันนั้นเขาเล่นเจ้าชายล่าสมาชิกวันนี้มาชกที่ ที่ถิ่น ของเจ้า เจออ่าเจ้ารณชัยอ่ะ วันนี้ผมดูรณชัยดูดีกว่านะครับหน้าเสือตัวเงินทีมงานคนจัดครับสมาชิกแพ้น้อยคือชนะแน่นอนครับชอบไปที่รณชัยตอรามอินทราแก้มือแก้เกมได้อยู่แล้วครับงวดนี้ แพ้น้อยคือชนะครับชอบไปที่รณชัยตอรามอินทรานะครับสมาชิกนะมาทวนกันอีกรอบครับ มวยชอบตัวที่หนึ่งนะครับผมออกไปที่เพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยทำไมผมถึงชอบหัวจิตหัวใจดีครับ ไม่ใช่ว่าเป็นมวยทีมงานแล้วจะชอบแล้วจะเล่นนะครับ ผมดูมีแผลมีรูชนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับ ประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับความหนักความแรงนี่ดูดีกว่าครับกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยภูทรไม่ต้องพูดถึงครับสองสามร้อยไฟตอนนี้เพชรศิลาสมาชิกนะชอบไปที่เพชรศิลาคู่ที่สองครับผมออกไปที่สู้ศึกสอพันนุชครับทำไมผมถึงชอบ การผ่านมวยผ่านเบอร์มวยดีๆมาเยอะกว่านะกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดูดีกว่าครับหัวจิตหัวใจดีกว่าครับชอบไปที่สู้ศึกครับ คู่ที่สามผมออกไปที่สถานฟ้า เสริมพรมิวัฒน์ทำไมผมถึงชอบ รอเล่นรอฟังในสายโทรใครโทรมาสมัครได้ฟังคำพูดจากผมแน่นอนครับมวยคู่นี้ชอบไปที่สถานฟ้าสมาชิกนะ คู่ที่สี่ผมออกไปที่รณชัยตอรามอินทรานะครับวันนี้จะล้างตาได้สำเร็จทำไมผมถึงชอบ หน้าเสื้อตัวเงินทีมงานคนจัดนะครับแล้วก็สีเสื้อนี่ของคนเล่นของเฮียตีรามอินทราอยู่แล้วครับสมาชิกนะ ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้ถ้ามาช่องที่ถ้ามาชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับนะสมาชิก ออกไปที่รณชัยตอรามอินทรานะครับ มวยชอบทีเด็ดสองตัวครับผมให้สามตัวครับวันนี้ผมให้สามตัวนะครับผมให้สามตัวนะครับผมออกไปที่เจ้าเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ แล้วก็ออกไปที่สถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ครับออกไปที่รณชัยต่อรามอินทรานะครับสเต็ปสามไปทิมไปแทงเลยครับนาทีเว็บนี้ครับ Tiger ยี่สิบสี่ แทงได้แล้วครับแทงได้แล้วเข้าไปทิมไปแทงได้แล้วครับสมาชิกไปทิมไปแทงกันได้แล้ว ที่ Tiger ยี่สิบสี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับมวยหูเอคนรักมวยไทยครับภาคสดติดกรอบเวทีทุกช่องครับ มีตัวตนจริงทำงานจริงแน่นอนครับไม่ได้ยินเสียงผมไม่ได้ยินเสียงระฆังยินดีคืนเงินครับสมาชิก เดือนละเจ็ดร้อยบาทครับเดือนละเจ็ดร้อยบาทสองเดือน หนึ่งพัน บาทครับ วี ไอ พี ถือเครื่องเข้าเวทีครับ วี ไอ พี ถือเครื่องเข้าเวที หนึ่งพันสองร้อย บาท ทดลองฟังอาทิตย์ละสามร้อยบาทครับลายเสียงครับเดือนละสามร้อยบาทนะครับ โทรมาสมัครกันได้เลยครับที่ศูนย์ หก สอง ห้า สอง แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ หก สอง ห้า สอง แปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ดหรือศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง เก้า หก สองครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง เก้า หก สองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดถูกใจให้ช่องทาง YouTube ให้ผมหน่อยนะครับนะผมมวยหูเอคนรักมวยไทยต้องขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ